สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะ
แม่แอนทำอะไรอยู่คะเนี่ยของเต็มเลยค่ะ
โอ้ เห็นของรกๆเยอะๆขนาดนี้นะคะ แม่แอนกำลังจัดห้องน้องเกดน้องกายใหม่ค่ะ
เอาจัดทำไมล่ะคะเนี่ย
ก็พรุ่งนี้สิคะเรามีนัดว่าเตียง2ชั้นของ Tomato Kidz เนี่ยจะมาส่งเราแล้วเตียงเนี้ย
อ๋อ
เราก็จะเอาออกไป เพราะฉะนั้นเลยได้ฤกษ์งามยามดีจัดมันทุกอย่างเลยเคลียร์ทั้งเสื้อผ้าเก่าที่น้องเกดไม่ใช้แล้วดูสิ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดูสิ เยอะขนาดนี้
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาคอยดูห้องใหม่ของน้องเกดน้องกายกันดีกว่าเนาะว่าโฉมใหม่จะเป็นยังไง แต่ก่อนนี้ขอไปสลบแป๊บ
<laughs>
เยอะมากเลย
อะไรขึ้นวันนี้คะมามา
วันนี้เป็นวันที่นัดช่างเตียง Tomato Kidz มาส่งค่ะคือจะบอกว่า
เขากำลังประกอบอยู่ใช่ไหมคะนี่แอบดูนิดนึงค่ะนี่
ใช่แล้วค่ะนี่ กำลังประกอบเตียงกันอยู่ค่ะ
นิดนึงนะ นี่เราเคลียร์พื้นที่บริเวณเขาบอกว่าอีก2 ชั่วโมงค่ะ มาดูนะคะ
อาจจะไม่ถึงดีหรอกแป๊บเดียว เดี๋ยวเรา
กี่ชั่วโมงครับ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งอ๋อโอเคเพราะว่าซี่มันเยอะไงโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะว่าจะสวยงามแค่ไหน
เห็นไหม ย่อนไปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงคะผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วค่ะ
โอ้ยเกือบตายค่ะ
<laughs> เกือบตายค่ะคือนอกจากว่าเราจะต้องจัดห้องใหม่แล้วเนี่ย
สวัสดี
นอกจากช่างจะประกอบแล้วเราก็ต้องจัดห้องใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเกสไปไหนแล้วคะ
โน้ต
ไหนคะ
โน้ต
โอ้ เกสหลับเหรอนะโอ้โห มาถึงก็เห่ออันนี้ <laughs> โอ้กายปีนนะครับกาย
จะบอกว่าคืนนี้ต้องหลับฝันดีแน่ๆเลย
หลับฝันดีแน่ๆไหนอาณาจักรเกสนี่เป็นยังไงฮะอาณาจักรเกส โอ้มีอู้มีอะไรคะเนี่ย
ตุ๊กตา
มีตุ๊กตาเหรอฮะโอ้นั่งเป็นเพื่อนเหรออ๋อแล้วของกาย
อ๋อแต่
มันจะตื่นมาตอนกลางคืนไหมป๊าป๊า
เป็นไงฮะของกาย โอ้โห
มันจะตื่นมาตอนกลางคืนเหมือนเรื่อง Toy Story ไหม
เอ้ยตุ๊กตามีโอกาสนะฮะนะใช่ป่ะ
โอเคถ้างั้นเอาลงไปให้หมดเลย
มาเล่าให้ฟัง
<laughs> นี่ตรงนี้นะก็มีเป็นใส่อะไรคะใส่หนังสือด้วยใช่ไหม่คะอ๋อนิท
ใช ใช่
จริงๆใส่อะไรก็ได้นะ
าน ใส่อะไรก็ได้โอ้นี่ใส่อะไรคะเนี่ยในนี้มีของเล่นด้วยเหรอฮะ
บอก
อ๋อโอ้ยมีใส่ปืนด้วยฮะกลัวใครมาบุกอะฮะกลางค่ำกลางคืนต้องพกปืนใกล้ๆตัวใช่ไหมฮะ
เกส
ฮัลโหล
ของ
เสร็จแล้วเจ๊
ของน้องเกดนี่สีอะไรคะ
ไม่เปิดโทรศัพท์
ผ้าคลุมเตียงนี่ซื้อมาใหม่เลยนะคะเนี่ย
ใช่
ใช่ แต่หมอนนะมันเปลี่ยนได้สองลายด้วยนะแต่ว่าหนู
โอ้คิตตี้เหรอคะ เหรอคะยังไงคะ
เลือกคิตตี้ถือถ้วยกาแฟอยู่
อ๋อเลือกยังไงคะแล้วยังไง
แล้ว อย่างนี้ไงมันก็มีข้างหลัง
อ๋อข้างหน้าข้างหลังเผื่อเบื่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้ดีจังเลยค่ะแล้วของกายมีไหมคะของกาย
ข้างหน้า
กายมีไหม ฮะ
มี
ของหมอของกายเป็นรูปอะไรคะ ไอออนแมนเหรอ
อเวนเจอร์
ไหนขอดูฮะอ๋อเอเวนเจอร์ค่ะอ๋อไหนขอดูหน่อย
เบื่อเบื่อก็พลิกไปด้านหลัง
อ๋อ
เอ้ยพี่ก็ต้องมาโชว์คนอื่นด้วยสิพี่ต้องไม่โชว์เนี่ย
<laughs> เบื่อพี่ไปด้านหลัง มองไม่เห็นเลย
เบื่อเบื่อก็พลิก
เนี่ยเบื่อเบื่อเป็นไงฮะถ้าเบื่อเบื่ออ๋อเป็นอย่างนี้
มาม่าจ๋า
เออ
อ่า
แต่มันผิดอยู่อย่างหนึ่งนะหมอนข้างไม่ใช่หมอนข้างโปรด
อ้าวเหรอต้องมีของโปรดของไม่โปรดด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร ของโปรดของเกจะเป็นแน่นๆ
ไปเปลี่ยน
โอเค เดี๋ยวค่อยเอามาเพิ่มเนาะโอ้เป็นไงฮะสรุปแล้วเป็นไงฮะ
นั่งห้อยขาได้เลย
อ๋อนั่งห้อยขาอย่างนี้เลยเหรอคะโอ
นี่เวลาล้งสอนเพื่อนๆลงซิต้องลงยังไงต้องหันหลังลงนะคะ
ลงไงฮะอ๋อ นี่กลัวแต่ตอนเช้าๆเนี่ยง่วงๆอยู่ตกบันไดแง่เลยค่ะ
ไม่เกตเขาใช้วิธีกระโดดลงมาเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตรงนี้นี่
อะไรคะ อ๋อตรงนี้มีที่อะไรคะเนี่ยโอ้มีที่นอน
ตรงนี้เป็นที่เล่นหนูต่าง
อ๋อถ้าเกิดว่า ไม่นอนก็สามารถลากออกมานั่งเล่นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือกายเป็นคนนอนดิ้นนะ
อ่า
ตกมาก็ไม่เจ็บเลย
คือกายนอนชั้นล่างฮะตกลงมาเดี๋ยวเราก็จะกางนี้ไว้ตกลงมาก็จะมีแบบว่า
อ่า
เร็วนะ
นุ่มๆเป็นเตียง
เร็วนะ
โอเค
นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเผื่อมีคน
ป๊าป๊า
แขกใช่ไหมมีแขกมานอนด้วยอ่ะเตียงอันนี้ยี่ห้ออะไรนะคะย้ำอีกทีถ้าใครอยากได้นะคะ
มานอนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ใช่ นี่
โทเมโต้
Tomato Kidz
Tomato Kidz นะคะอ๋อ Tomato Kidz ก็สามารถไปซื้อได้จากคลิปที่แล้วจำได้เปล่า
คือเมื่อกี้ เดี๋ยว ใช่ที่เราไปที่โชว์รูมเขาที่
ป้าจ๋าป้าจ๋า
เอกมัยเนาะ
เอกมัยนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามีห้องเท่านี้
เดี๋ยวเอาไงฮะ
ปิดตรงนี้กลายเป็นห้องเก็บของ
อ๋ออ๋ออย่างนี้เป็นบ้านเหรอฮะ
ไม่ใช่ห้องเก็บของสิห้องแต่งตัว
อ๋อนี่ walk in closet ค่ะเดี๋ยวอ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
ตรง
walk อ๋อนี่เป็น walk in closet
เล็กๆ
นี่เดี๋ยวก่อน
เล็กๆ ห้องเรามันคับแคบเดี๋ยว
เพื่อการันตีว่าเตียงมันแข็งแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมีเป็น stand-in
นี่ป๊าป๊า
อ๋อมาระวังบันไดหัก
Oh no! ป๊าป๊า
ไม่หักอ๋อ
รองรับได้ถึงแบบน้ำหนักผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นเลย
ป๊าป๊า
อะไรครับกายอ๋อปิดกระดุมได้ครับปิดกระดุมได้ครับเอาได้ไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าอ้วนแค่ไหนก็ไม่ค่ะ
ฮะ ได้ไหมครับกาย มาช่วยหน่อยเรา
ไม่ใช่ป๊าป๊า
อยากจะปิดแต่ว่าปิดไม่ได้ ยังไงคะโอ้ อันนี้เก็บไปก่อนนะ
ป้าจ๋าดูเร็ว
นี่ไงปิด
อ๋อ โอ้เป็นบ้านเลยค่ะโอ้
ป้า
เนี่ยอยู่ในบ้านโอ้กายอยู่ในบ้านว่าไงครับ
เดี๋ยว เอาเลื่อนออกมาก่อน
เลื่อนออกมาก่อนแปลว่าอะไรครับอย่างนี้เหรอ
อย่ากระโดดนะเกสกระโดดไม่ได้
กระโดดหน่อยนึงได้อะ
no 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 ข้างล่างมันเป็นไม้
อ๋อเดี๋ยวมันหักค่ะ
มาก
ค่อยๆลงนะอ๋ออย่างนี้
คือมันรับน้ำหนักได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่ากระแทกได้เยอะๆนะเข้าใจไหม
ไม่ เดี๋ยวมันจะหักนะคะ
ใช้อะไรเราก็ต้องทะนุถนอม
โอ้ดูดิเดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลย <laughs> นิ่มนิ่ม
กระโดด
โอ้
<laughs> โอ
ย้
ยดู
ขอตัวไปนอนก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไป
ดูเด็กๆจะเป็นไงฮะ
ป๊าป๊าห้องตัว
กายเดี๋ยวกายถามก่อน
เล่นจงหยงเลย
กายอย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่า
เรียกกระโดดกายถามหน่อย
กายอย่ากระโดด
อะไร
หนูชอบเตียงใหม่ไหมคะ
ชอบตื่นเต้น
อย่ากระโดด
ตื่นเต้นด้วยใช่ไหม
อย่ากระโดด
แล้วเกสเป็นไงฮะหนูชอบเตียงใหม่ไหมคะ
แต่มาม่าลงไปก่อนเลย
ฮะ บอกมาไปก่อนทำไมอ่ะ
นี่คืนนี้นะอย่ามาให้ฉันมานอนกล่อมแล้วกัน
ให้ป๊าป๊าไง
อ้าว <laughs>
ไม่กล่อมหรอกให้ผู้ใหญ่
ไม่ได้ ป๊าป๊า ป๊าป๊าต้องกล่อมหนูทุกคืนนะ
ได้เลยค่ะอ่ะ
ยะ
โอเควันนี้นะก็สนุกมากเลยมีเตียงใหม่แล้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่า คลิปหน้านะนี่วันนี้เรารีวิวห้องน้องเกรซไปแล้วเนาะ
แต่ว่า ห้องน้องเกดแล้ว
แต่ว่าคลิปหน้านะเดี๋ยวจะพาไปรีวิวบ้านเลยดีไหมคะ
ใช่ค่ะจะเปิด
เปิดบ้านค่ะคอนโดค่ะอ้าวหลุดมาแล้ว
ทำไมเรียกพ่อ
อ้าว
มันดึงออกได้
อินอ่ะ
โอเคอ่ะ
ทำไมเรียกพ่ออินนะ
วันนี้ปิดคลิปก่อนค่ะติดตามชมนะใครอยากดูรีวิวบ้านของเรานะอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะกายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย